ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย หนึ่ง สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอลหญิงสหรัฐอเมริกาเช้าวันศุกร์ครับลงสนามแค่หนึ่งคู่เท่านั้น แล้วก็หยิบยกมาวิเคราะห์ครับ Washington Mystic เจอกับทางด้าน Golden State Valkyrie ครับแล้วก็มีแถมไปหนึ่งคู่ สอง สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า Dallas Wings ครับเปิดบ้านเจอกับ Indiana Fever แต่ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์สองคู่นี้ครับไปสรุปผลงานหน้าช่องอันหวานฉ่ำทั้งสองคู่เมื่อเช้านี้ก็ผลงานหวานฉ่ำทั้งสองคู่โดย Indiana Fever เจอกับ Phoenix Mercury ครับคู่นี้ผมให้เลือกยืนมวยรองอย่าง Indiana Fever ที่บวก สี่จุดห้า และก็สุดท้ายไม่ผิดหวัง Indiana Fever สามารถคว่ำ Phoenix Mercury ได้ด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยเจ็ดต่อหนึ่งร้อยหนึ่ง ครับเรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบครับเนื่องจากก่อนแข่งเป็นรองด้วยซ้ำครับแต่สามารถชนะได้ถึงหกแต้ม ส่วนคู่ที่สองก็ไม่มีปัญหาแล้วก็หวาดเสียวเล็กน้อยครับมินเนโซตาลินส์เจอกับ New York ลิเบอร์ตี้คู่นี้ผมให้เลือกยืนมวยรอง New York ลิเบอร์ตี้ที่บวกแปดครับ ซึ่งก็ทำได้สำเร็จครับมีทั้งราคาบวกแปดแล้วก็ เจ็ดจุดห้า ครับ New York ลิเบอร์ตี้พ่ายไป เก้าสิบสามต่อหนึ่งร้อย ครับแต่เป็นความพ่ายแพ้แบบมีชัยชนะครับก็สามารถกินราคาเปิดได้ที่บวกแปดกับบวก เจ็ดจุดห้า เพราะฉะนั้นหน้าช่องจาน เจ เอ็น บี เอ ในวันนี้ครับก็เรียกได้ว่าหวานฉ่ำทั้งสองคู่แล้วก็รวมกับทางด้านช่อง เอ็น บี เอ สองสองสอง ด้วยครับรวมเป็นสี่คู่ ไปเริ่มกันที่คู่แรกครับหนึ่งสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า Washington Mystic เปิดบ้านเจอกับ Golden State Valkyrie โดยเจ้าบ้าน Washington Mystic ครับทีมอันดับสี่ในสายตะวันออก วันนี้จะนำโดยบริดดี้ไซครับโซเนียซีตรอนซักซัตตัน คิคิอาเรียเฟนและชาคิราออสตินส่วนทีมเยือน Golden State Valkyrie นำโดยวอนิก้าเบอร์ตันครับทิฟฟานี่เฮส จาเนเล่ซาลูนครับเคล่าทอทอนและเทมี่แฟกเบลเล่ Golden State Valkyrie รั้งอันดับห้าในสายตะวันตกชนะสิบสองแพ้สิบสาม คู่นี้ครับก็ถือว่าเป็นบาสที่สูสีครับมี Offensive Rating เกมรุกใกล้เคียงกันครับเจ้าบ้าน เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่ง ในการสร้างสกอร์ส่วนทีมเยือนประสิทธิภาพเกมบุก เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ด ครับ และคู่นี้ก็ถือว่าเป็นบาสที่มีระดับใกล้เคียงกันมากครับก็ไม่ค่อยอยากให้เลือกฝั่งสักเท่าไหร่ครับ เนื่องจากทั้งสองทีมมีโอกาสแพ้ชนะพอๆกันครับมิสติกอาจจะได้เปรียบเพราะเล่นในบ้าน แต่เกมนี้ครับผมขอมองไปทางด้านสกอร์ต่ำมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าที่เปิดมาครับวันนี้อาจจะไม่ถึงขอเลือกยืนฝั่งต่ำในคู่มิสติกกับเวอร์คิวรี ข้ามไปวันที่ สอง สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ ดัลลัสวิงเจ้าบ้านเจอกับอินเดียนาฟีเวอร์ โดยเจ้าบ้านดัลลัสวิงนำโดยเอริเกโอกุนบาวาเล่ เพชเบอร์เกอร์สกับเจเจควนเนอรี่หลิวยูรูและลูซากิเซลโซเจอร์เป็นเซนเตอร์ ประสิทธิภาพเกมบุกดัลลัสวิง แปดสิบสองจุดสอง แต้มต่อเกม เกมรับไม่ดีครับเสียแต้มต่อเกม แปดสิบหกจุดห้า ส่วนทีมเยือนครับอินเดียนาฟีเวอร์นำโดยเล็กซี่ฮอลครับ เคลซี่มิเชล แอรี่แมคโดนัลล์ นาตาชาฮาวเวิร์ดครับ และอาริยาบอสตัน โดยอินเดียนาฟีเวอร์ครับซีซั่นนี้รั้งอันดับ สาม ในสายตะวันออกชนะ สิบห้า แพ้ สิบสอง เกมครับ Offensive Rating แปดสิบห้าจุดสอง ครับ ซึ่งในคู่นี้ครับก็ยากเหมือนกันที่จะเลือกฝั่งครับ เนื่องจากอินเดียนาฟีเวอร์ทีมเยือนเป็นต่อแค่เล็กน้อยเท่านั้นครับ ดูราคาค่อนข้างจะแปลกพอสมควรครับ คู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่ให้หนีไปสกอร์สูงต่ำ คาดว่าทั้งสองทีมจะทำสกอร์ได้เกิน หนึ่งร้อยหกสิบหก ยืนฝั่งสูงในคู่ที่สอง สรุปทัศนะจารย์เจครับ สอง คู่หน้าช่องวันนี้ครับ หนึ่ง สิงหาคม Washington มิสติกเจอกับ Golden State Valkyrie เปิดมาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เท่านั้น หกโมงครึ่งครับ ซึ่งคู่นี้ผมให้เลือกหนีไปยืนฝั่งสกอร์ต่ำที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า และก็ข้ามไป สอง สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า อีกหนึ่งคู่ Dallas Wings เจอกับ Indiana Fever ครับ เปิดมา หนึ่งร้อยหกสิบหก ครับ ซึ่งในคู่นี้ครับ คาดว่าทั้งสองทีมจะสู้ได้อย่างสูสีครับ และสกอร์รวมทั้งสองทีมผลิตสกอร์ได้เกิน หนึ่งร้อยหกสิบหก ยืนฝั่งสูงคู่สอง
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ